สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไอจะมาแนะนำเซรั่มนี่เลยค่ะไฮยาลูรอนอีฟนะคะ นี่ไอใช้ไปประมาณจะหมดขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเซรั่มค่ะ นี่ เนื้อเซรั่มเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูนะคะ นี่นะคะ หยดลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยบำรุงผิวเรานะคะ ได้ถึงทุกชั้นผิวเลยนะคะ นี่ ให้ความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ทำให้ผิวดูอิ่มฟูดูฉ่ำน้ำนะคะ ใครที่มีปัญหาริ้วรอยบนใบหน้าร่องลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะช่วยให้ดูตื้นขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับใครที่แบบหน้าโทรมจากการพักผ่อนน้อยทำงานหนักนะคะ นอนดึก เขาจะช่วยได้ค่ะ นี่นะคะ จากการที่ไอทดลองใช้นะคะไอชอบเขาตรงที่ เขาเข้มข้นมากแล้วก็ช่วยให้หน้าไอไม่แห้งแล้วค่ะ ปกติหน้าไอจะแห้งมากเลยนะคะ แห้งแบบเป็นขุยๆเลย แต่ได้ตัวนี้ช่วยไว้ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะเขาไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสารกันเสียพาราเบนนะคะผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนค่ะคนมีสิวคนรักษาสิวอยู่ก็ใช้ได้นะคะ นี่ ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ หน้าไม่โทรมผิวอิ่มฟูแบบนี้เลย